Fast Answer ครูบาเฮงคือใคร สวัสดีครับ Fast Answer คลิปที่ผมจะอธิบายข้อสงสัยในเรื่องต่างๆ แบบเข้าใจง่าย แล้วก็จบไวภายในไม่เกิน 3 นาที คลิปนี้จะอธิบายเกี่ยวกับข้อสงสัยที่ว่าครูบาเฮงคือใคร ครูบาเฮงดูเหมือนจะเป็นนักบวชและเป็นติ๊กต็อกเกอร์ที่มีคนติดตามกว่าครึ่งล้าน ลงคลิปแนวเอฟเฟกต์พิเศษกับภาพตัวท่านเองในอิริยาบถต่างๆ ที่บางคลิปก็ดูจะมีธรรมะ บางคลิปก็ไม่รู้ต้องการสื่ออะไร แล้วครูบาเฮงเป็นใคร ครูบาเฮงไม่ใช่พระภิกษุหรือพระสงฆ์ในแบบเถรวาทไทย แต่เป็นนักบวชในกลุ่มสำนักที่เรียกว่าสำนักสันติอโศก ซึ่งเป็นองค์กรทางศาสนาพุทธที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐหรืออยู่ในคณะสงฆ์ไทย นับว่าเป็นองค์กรเอกชนดำเนินงานทางด้านศาสนา โดยเจ้าสำนักคือพระโพธิรักษ์ ซึ่งพระโพธิรักษ์แม้จะเคยบวชในคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตและมหานิกาย แต่ว่าต่อมาได้ประกาศไม่ขึ้นต่อคณะสงฆ์ไทยตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม ปี 2518 จนกระทั่งในปี 2532 ได้มีประกาศของคณะสงฆ์ว่าการกระทำของพระโพธิรักษ์และคณะนักบวชไม่เกี่ยวข้องกับคณะสงฆ์ไทย และในปี 2533 ศาลได้ตัดสินว่าพระโพธิรักษ์และพวกได้แต่งกายเลียนแบบสงฆ์ ซึ่งครูบาเฮงก็อยู่ในกลุ่มของคณะนักบวชในสมัยนั้นด้วยครับ ตอนแรกพระโพธิรักษ์และคณะนักบวชก็ปรับเปลี่ยนมาใส่ชุดขาว ต่อมาก็มีชุดยูนิฟอร์มในแบบปัจจุบัน หมายความว่าครูบาเฮงไม่ใช่พระภิกษุในแบบเถรวาทแบบไทยๆหรือแบบคณะสงฆ์ไทย ปกติแล้วนักบวชของสันติอโศกจะเรียกกันว่าสมณะ เช่น สมณะเฮง สมณะจันทเศรษโถ สมณะโพธิรักษ์ และมีพิธีการบวชที่แตกต่างจากพระภิกษุในพระพุทธศาสนาโดยทั่วไป จึงเรียกว่าเป็นนักบวชอีกรูปแบบหนึ่งที่สร้างคณะสงฆ์ของตนเองขึ้นมาใหม่ โดยไม่เกี่ยวข้องกับนักบวชในพระพุทธศาสนานิกายต่างๆ แต่อาจจะเรียกว่าเป็นนักบวชเฉพาะกลุ่มของตัวเองก็ได้ครับ สันติอโศกและนักบวชสันติอโศกมีความเกี่ยวข้องทางการเมืองหลายครั้ง เช่นการร่วมชุมนุมกับกลุ่มพันธมิตร กับกลุ่มกปปส.แต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของแต่ละคน สรุปแล้วไม่ว่าคอนเทนต์ TikTok ของสมณะเฮงจะมีหลักธรรมะหรือมีอะไรสอนใจหรือไม่ ก็แล้วแต่คนจะมองหรือพิจารณากันนะครับ แต่ถ้าหากถามว่าครูบาเฮงเป็นพระภิกษุในเถรวาทหรือคณะสงฆ์ไทยหรือไม่ ก็ตอบว่าไม่ใช่ แต่เป็นนักบวชในกลุ่มสันติอโศก ซึ่งตามรัฐธรรมนูญก็ให้สิทธิในการปฏิบัติตามความเชื่อทางศาสนา จึงถือว่าเป็นการปฏิบัติตามความเชื่อในรูปแบบหนึ่ง ส่วนใครจะคิดว่าครูบาเฮงเป็นอย่างไรก็พิจารณากันตามสมควรครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ